การกินอาหารแคลเซียมสูงๆช่วยทำให้ฟันที่ผุระยะเริ่มต้นเนี่ย หยุดได้จริงหรือไม่ ต้องบอกก่อนว่าไม่ช่วยนะคะ เพราะว่าการที่กินแคลเซียมเข้าไปมันเป็นทางระบบเข้าไป ที่แนะนำก็คือถ้าฟันผุระยะเริ่มต้นนะคะ เรา แปรงฟันให้สะอาดด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เนี่ย มันจะช่วยให้ฟันผุหยุดได้ แล้วเทคนิคการแปรงฟันที่ดีก็คือว่าแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งบ้วนน้ำอย่าเพิ่งทานอะไรประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ฟลูออไรด์มันได้ทำหน้าที่ของมันนะคะ ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นฟันเราเริ่มมีจุดสีขาวขุ่นๆหรือมีสีดำนิดๆคล้ายๆมันผุระยะเริ่มแรก แล้วยังไม่ว่างไปหาหมอฟันนะคะ ก็สามารถใช้วิธีอย่างที่หมอแนะนำได้ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือมาพบคุณหมอฟันค่ะ หมอฟันจะบอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นผุเริ่มต้นให้คนไข้ไปแปรงฟันรักษาให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวหมอนัดมาดูอีกที บางอันเนี่ยก็คือมันเป็นโพรงลึกอยู่ข้างในแล้วก็มีนะคะ บางอันข้างนอกมันดูเล็ก แต่ข้างในมันใหญ่แล้ว ที่ดีที่สุดก็คือมาเจอหมอฟันดูดีกว่า ไงมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ